คุณแม่เสียชีวิต เหลือแต่พีชายนะฮะเลี้ยงน้องสองตัวนะฮะ เลี้ยงน้องสองตัวนี่ดูดนม ดูดนมนมไม่ออกนมทีดูดนมจากพีชายฮะ คิดว่าแม่พีชายก็ถามหน้าที่แทนแม่ ตามใจน้องปล่อยให้น้องดูดเลยนะ ดูน่ารักจังเลยดูดนมไม่ไม่ออกนมฮะนมพีชายฮะผู้ชายตัวผู้ฮะ อืมแต่เลี้ยงอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะ อืมหลายเดือนเลยนะหลายเดือนนะฮะ หลายเดือนฮะ แม่สองตัวนี่เสีย เสียชีวิตแล้วก็กินข้าวเสร็จจะนอนก็ต้องมาดูดนม ของพี่ดูดนมของพี่โดยไม่ได้ออกนมนะ พีชายก็ทำหน้าที่ดีที่สุดนะดูมีความสุขเลย นี่ดูมีความสุขมากเลย อืม ให้น้องดูดนม จินตนาการว่าแม่นะฮะ อบอุ่นดีนะไม่ไปไหนเลยฮะดูดูบีบเลย ดูบีบบีบนมไม่ออกทีเป็นผู้ตัวผู้ฮะ ตัวพี่ฮะพีชายฮะ อืมอืมดูพี่ตัวผู้ตัวผู้ฮะ อืมดูดแทนแม่ดูดแทนแม่ฮะคิดว่าแม่นะฮะ อืมพีชายดูแลอย่างดีมากเลยฮะ อืมน่ารักจังเลยยิ่งกว่าคนเลยบางคน พี่น้องยังทะเลาะกันเลยมนุษย์นะฮะ ไม่ดีกันเลยฮะดูแมวนะเป็นสัตว์นะฮะ สุดยอดกันเลยน่าชื่นชมนะครับ ดูดูดูดเลยดูดเลยดูดเลย อืมพีชายหลับด้วยมีความสุขเลยครับ อืม